สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระเจ้าบรมวงศ์เธอสองคำนี้ใช้อย่างไร ภาพ ประกอบเนื้อหา สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระเจ้าบรมวงศ์เธอสองคำนำหน้าพระนามใช้ต่างกันอย่างไร คำนำพระนามเป็นเครื่องแสดงให้ทราบว่า เจ้านายพระองค์นั้นมีพระยศเป็นเจ้านายชั้นใด หรือทรงเป็นพระประยุรญาติชั้นใดกับพระมหากษัตริย์ เช่นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเป็นคำนำพระนามพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเป็นคำนำพระนามพระเชษฐภคินีในพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระอนุชาธิราชเป็นคำนำพระนามพระอนุชาในพระมหากษัตริย์ เป็นต้น สำหรับคำว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เป็นคำนำพระนามที่รัชกาลที่สี่ทรงบัญญัติขึ้นใช้สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงเป็นพระราชโอรส และพระราชธิดาในรัชกาลก่อนหน้า รวมถึงพระอนุชาและพระขนิษฐาในพระองค์ มีหลักการคือถ้าเจ้านายพระองค์นั้นมีพระยศเป็น เจ้าฟ้า ให้ใช้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ นำหน้าพระนามหากมีพระยศเป็น พระองค์เจ้า ให้ใช้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ นำหน้าพระนาม อย่างไรก็ตามคำนำพระนามที่บ่งบอกว่าทรงเป็นพระประยุรญาติชั้นใดกับพระมหากษัตริย์นั้น เช่นสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอและพระเจ้าน้องนางเธอเมื่อเปลี่ยนรัชกาลก็ต้องเปลี่ยนคำนำพระนามใหม่ซึ่งเป็นการยุ่งยากสับสนในสมัยรัชกาลที่หกจึงทรงบัญญัติให้ใช้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เป็นคำนำพระนามพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ชั้นลุงป้าน้าอาของพระมหากษัตริย์ไปทุกชั้น ทั้งยังทรงบัญญัติเพิ่มเติมว่าหากเจ้านายที่มีพระยศเป็น พระองค์เจ้า แต่ทรงได้รับการสถาปนาทรงกรมที่ กรมสมเด็จพระ หรือกรมพระยา ซึ่งเป็นการทรงกรมชั้นสูงที่สุด ก็ให้ใช้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ นำหน้าพระนามด้วยอย่างเช่นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ซึ่งเดิมทรงมีพระยศเป็นพระองค์เจ้าดิษวรกุมารแต่ทรงได้รับการสถาปนาทรงกรมที่ กรมพระยา ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพภายในห้องทรงงานของเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในพระบรมมหาราชวัง และเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์นั้น ทรงมีพระยศเป็น เจ้าฟ้า ไม่ใช่ พระองค์เจ้า จึงจะต้องมีคำว่า เจ้าฟ้า อยู่หน้าพระนามทรงกรมอย่างเช่นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ ซึ่งพระองค์ทรงมีพระยศเป็น เจ้าฟ้า แม้จะทรงเป็นเจ้าฟ้าที่ได้รับการสถาปนาภายหลัง ไม่ใช่เจ้าฟ้าเมื่อแรกประสูติก็ตาม ภาพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ดังนั้นหากไม่ได้รับการสถาปนาทรงกรมที่ กรมสมเด็จพระ หรือกรมพระยา ก็จะไม่ใช้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ใช้แต่เพียง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ อย่างเช่นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์พระราชธิดาในรัชกาลที่สี่ซึ่งเดิมทรงมีพระยศเป็นพระองค์เจ้าโสมาวดีและทรงได้รับการสถาปนาทรงกรมที่ กรมหลวง อย่างไรก็ตามมีบางกรณีที่เจ้านายที่ทรงได้รับการสถาปนาทรงกรม ที่ กรมพระ ก็ได้ใช้คำนำพระนาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ นั่นคือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์โดยทรงเป็นพระชนกในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดซึ่งรัชกาลที่เจ็ดโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็นกรณีพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้เจ้านายอีกหลายพระองค์ที่ทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ อาจไม่ใช้คำนำพระนาม สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ แต่จะมีคำนำหน้าเป็นกรณีพิเศษที่พระมหากษัตริย์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติเช่นสมเด็จพระบรมราชมาตามไหยิกาเธอ กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร พระราชธิดาในรัชกาลที่สามและสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช พระราชโอรสในรัชกาลที่สี่ เป็นต้น